สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับครูอุ๊ปนัญญานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ เขาบอกว่าน้ำเต็มถังมีปริมาตรหกลูกบาศก์เมตร ถังใบนี้มีความจุกี่ลิตรนะก่อนอื่นนะคะนักเรียนก็ต้องจำมาตราของ ลูกบาศก์เมตรกับลิตรให้ได้นะคะ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร โจทย์ให้ ปริมาตรหกลูกบาศก์เมตรมา ดังนั้น ก็ย่อมมีค่าเป็นลิตรที่มีตัวเลขมากกว่าเราจึงต้องนำไปคูณนะคะ ได้เป็น ถังน้ำใบนี้นะคะก็คือจะมีความจุหก คูณ หนึ่งพัน ซึ่งเท่ากับ หกพัน ลิตรค่ะ ข้อต่อไปนะคะ กล่องใบหนึ่งมีความจุ สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร กล่องใบนี้มีความจุกี่ลิตร นักเรียนก็ต้องนึกถึงสูตรของลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลิตรมี หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ให้ สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรมานะคะนักเรียนจะเห็นว่า ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีตัวเลขที่มากกว่าลิตรดังนั้นเราจึงต้องนำไปหารกันนะคะซึ่งได้เป็น สามพัน หารกับ หนึ่งพัน คำตอบออกมาเป็น สาม ลิตร ต่อไปนะคะ เป็นโจทย์ปัญหา ให้นักเรียนนะคะแสดงวิธีทำนะคะครูให้โจทย์ทั้งหมดสองข้อนี้นะคะ ค่ะก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ อ่าขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ